สวัสดีค่ะ มา มายินดีต้อนรับนะคะเมอ่ายินดีต้อนรับชาวราศีกรกฎนะคะ แวะเวียนกันมาที่ช่องหมอวาสกับคลิปหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ในในกลุ่มชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงเดือนเจ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะอ่ะชาวราศีกรกฎนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาช้านิดนึงนะคะคลิปเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีการดูดวงนะคะ แล้วก็ปรับในเรื่องของโต๊ะทำงานให้ลูกดวงหลายคนนิดนึงนะอ่ะชาวราศีกรกฎเปิดใจกว้างๆให้หมอวาสด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดของคุณเป็นแบบภาพรวมเท่านั้น ชาวราศีกรกฎที่ดูคลิปนี้อยู่คุณยังมีความแตกต่างในเรื่องของวันเดือนปีเกิดฐานบุญฐานกำเนิดแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ การทำบุญในเรื่องของความสัมพันธ์เขาเรียกว่าเอ่อเราอาจจะไปยิงสัญญิงสัญญาในเรื่องของกรรมสัมพันธ์ด้านความรักเป็นภพเป็นชาติเนี่ยมันมันหลากหลาย เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หมอวาดมองแบบนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎยังไม่ได้พร้อมเปิดใจเกี่ยวกับความรักนะคะ มันมีด้วยกันสองมิติสองคำพยากรณ์นะคะ ที่เป็นแกนแกนนะ แกนหลักก็คือหนึ่งชาวราศีกรกฎยังคงมีความสุข แล้วก็มีความสบายใจในความสุขที่เป็นความโสดหรือว่าใช้ชีวิตอย่างสงบเรียบง่าย หรือว่าลองแล้วกับการที่จะคบคนที่เหมือนกัน หรือว่าต่างกันด้วยนิสัยหรือกิจกรรมที่ชอบสุดท้ายมันก็ไม่โอเค ชาวราศีกรกฎเดือนเจ็ดจึงไม่ได้มีมุมมองจะมองหาความรัก สักเท่าไหร่ มีความสุขกับการอยู่ตัวเอง การใช้ชีวิตที่เราสามารถบันดาลลิขิตต้องการโดยไม่ต้อง ห่วงหน้าพะวงหลังหรือว่าต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองในเดือนเจ็ดและถามว่าจะมีมุมมองความรักเข้ามาไหม ก่อนอื่นชาวราศีกรกฎบางดวงชะตา มันมีเกณฑ์ของความเขาเรียกว่าอดีตที่มันเกาะอยู่ในใจแต่มันไม่มากหรอก แต่แค่มันไม่ลืม แต่มันก็ไม่ได้แวบที่จะขึ้นมานะคะ แต่มันเหมือนเป็นอดีตเบาๆเกาะอยู่ให้เราเป็นความทรงจำสั้นๆนะคะ แต่เราไม่ได้รื้อฟื้นนะ แต่เราจำเขาเรียกว่าจำแล้วไม่ลืม พอจะมีความรักครั้งใหม่ชอบกลัวความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะคะ แม้จะมีคนใหม่เข้ามาคุณก็แอบกลัวลึกๆ จนอาจจะเป็นความรู้สึกที่ระแวงได้ ดังนั้นชาวราศีกรกฎถ้าคุณยังโสดอยู่คุณจะมีดวงที่จะโสดยาวๆในเดือนเจ็ดกรกฎาคมค่ะ แต่ถ้าชาวราศีกรกฎดูคลิปเนี้ยมันก็จะมีฐานเขาเรียกว่ากรรมสัมพันธ์ด้านความรักไม่เหมือนกัน บางคนน่ะ มีความรู้สึกแอบชอบเพื่อนร่วมงานอยู่ในเวลานี้นะคะหนุ่มโสดสาวโสดและเพื่อนร่วมงานคนนั้นก็ take care ดูแลเอาใจใส่เราแบบใกล้ชิดเป็นอย่างดี เราก็ได้แต่แอบมองและไม่กล้าคิดนะคะ คนคนนั้นมีโอกาสนะคะที่จะสานสัมพันธ์กับเราได้ ถ้าคนคนนั้นเราเจอในที่ทำงาน มีความคิดที่เก่งกว่าเรา เป็นผู้นำกว่าเรา ไม่หมอว่าไม่ได้หมายถึงอายุนะคะ เก่งกว่าเรา แนะนำเราได้ เป็นผู้นำเราได้ คนคนนั้นมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ เป็นคนรูปร่างดีนะคะ สม คือเป็นรูปร่างที่ชวนมอง ถ้าผู้หญิงก็หุ่นดี ถ้าผู้ชายก็คงแมนสุดๆอ่ะ หล่อเหมือนสไตล์นักออกกำลังกาย อ่า ช่วง curve ไหล่เป็นสามเหลี่ยมเลยทีเดียว ทีนี้คนคนนี้น่ะ บอกถ้าคุณเจอแล้วคุณรู้สึกแอบชอบ แล้วเขารู้สึกดี เปิดใจนะคะ เปิดใจเลย เขาจะมาเกื้อหนุนในเรื่องของการงานที่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าคุณ ยังคงไม่ได้เจอใครเลย work from home คุณก็ยังโสดอยู่นะคะ และภาพรวมคุณก็ยังโสดอยู่ นอกจากคนที่เจอจริงๆ แล้วเจอในลักษณะที่หมอวาดบอก ไม่ได้จำกัดอายุนะคะ ขอแค่มีความคิดเป็นผู้นำ มีความคิดที่ฉลาดกว่าคุณ ขอใช้คำนี้ คุณฉลาดหมอวาดเข้าใจ แต่เขาฉลาดพอที่จะแก้ปัญหาให้คุณได้ ทุกคนไม่สามารถได้ฉลาดได้ทุกเรื่อง แต่เขาสามารถแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงหรือคิดไม่ออกได้อะไรแบบนี้นะคะ และมีความใกล้ชิดรู้สึกห่วงใยเงยขึ้นไปเจอตาเขาเป็นคู่แรก ให้คุณคิดเลยว่าคนคนนั้นมีความรู้สึกที่ดีกับคุณ และคุณก็มีความรู้สึกที่ดีกับเขา จะเจอในที่ทำงานองค์กรการศึกษา องค์กรการทำงานทั้งหมดนะคะ จะมีโอกาสเจอ แต่ถ้าคนที่ไม่เจอเลย มีความสุขอยู่กับบ้าน คุณจะอยู่กับบ้าน คุณจะชอบการปลูกต้นไม้ ชอบไลฟ์สไตล์ที่เย็นเย็นใจสบายใจ ก็ยังคงดวงโสด อีกดวงหนึ่งนะคะของชาวราศีกรกฎอ่ะคือที่ชอบที่เกิดเวลากลางคืนเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ แต่จะกลายเป็นว่าจะสนใจในเรื่องของการประทินผิว การดูแลตัวเอง การรักสวยรักงามรักตัวเองมากกว่าที่อยากจะคิดจะมีแฟน เต็มที่กับตัวเอง เพราะว่าอาจจะเพิ่งผ่านการอกหักหรือว่าเลิกเลิกลาหย่าร้างหรือว่าอกหักมานานก็ไม่ได้คิดอยากจะมีใคร อยากจะดูแลตัวเองให้ดูสวยงาม และอีกชาวราศีกรกฎที่ชอบในเรื่องของวางกำหนดตัวเองว่าตัวเองจะต้องมองคนที่เขาต้องดีมาน่ะ เขาไม่ใช่มีหนี้สินมาใช่ถูกต้อง เขาต้องมีเงิน เขาต้องรวย เขาต้องมีอุดวงอุปถัมภ์เราได้ อันนี้ถ้าคุณมองอยู่ยังไม่เจอ ยังไม่เจอนะคะ คนที่เป็นนักกีฬาที่ราศีกรกฎที่เป็นนักกีฬา ที่ทำงานกับนักกีฬา ทำงานกับองค์กรการกีฬา หรือว่าตัวเองเป็นนักกีฬาซะเอง มีโอกาสพบเจอความรักไหม ถ้าเป็นนักกีฬาจะมีโอกาสพบเจอความรักในกลุ่มนักกีฬา หรือว่าการชอบกีฬาแบบเดียวกันจะมีโอกาสเจอค่ะ แต่เป็นแค่คุยและสนใจ เหมือนอย่างเชิงกันอยู่ ยังไม่ได้ตกลง เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ตกลงป่องชิ้นกันนะคะ ก็แค่แบบสนใจสนใจ นี่คือกลุ่มที่หมอว่าพยายามขยับขอบเขตของ ชาวราศีกรกฎไปให้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่เจอความรักอีก คุณอาจจะเจอวิบากกรรมด้านความรักผิดหวังซ้ำซากหรือว่ายังคงลืมอดีตไม่ได้ แล้วคุณยังคงมีความทรงจำกับการผิดหวังในความรักถึงสามครั้ง อย่าเน้นย้ำนะคะถึงสามครั้ง ขอให้คุณและหรือว่าเขาเรียกว่ารออดีตหวนคืนมารอผัวเก่ารอแฟนเก่ากลับคืนมา ถ้าคุณรออยู่บอกได้เลยว่าคุณก็จะครองตัวโสดเพราะเขาจะไม่กลับมาคนใหม่มารอแล้ว แต่คุณไม่เปิดดวง เพราะฉะนั้นใครที่รอคนเก่าพอแล้วค่ะ พอแล้ว move on ได้แล้ว แล้วคุณถึงจะประตูดวงความรักคุณจะเปิด เพราะคุณจะเพราะคุณเต็มที่เมื่อไหร่ มันมีคนมารออยู่แล้วนะคะ อันนี้ลักษณะบอกเอาไว้เนาะ นะคะ คือบอกไว้เป็นบางกลุ่ม แต่ภาพรวมส่วนใหญ่ดวงส่วนใหญ่ชาวราศีกรกฎรักตัวเอง รักความเป็นโสด รักสิอ่ารักเสรีภาพ รักความสุขที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และไม่ชอบใครมาห้าม ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้ก็คงยังโสดต่อไปค่ะอ่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎ อยากทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ อยากแก้ในเรื่องของความรักหมอว่าแนะนำนะคะ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิคนเจ็บคนป่วยคนตายนะคะ สมทบทุนทำบุญได้เลย แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้วิบากกรรมความรักเราสิ้นสุดนะคะ ขอให้เจอแต่รักดีๆค่ะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนชาวราศีกรกฎนะคะ สวัสดีค่ะ